ขอบคุณคลิปจากช่องแมสให้เสียงภาคไทยโดยคุณอันโดกาละครหนึ่งนานมาแล้วได้มีชายหนุ่ม3ามคนได้ออกเดินทางในป่าใหญ่เขียวกระจีเพื่อตามหาโปเกมอนในตำนานเพื่อที่จะได้ใช้โปเกมอนตัวนั้นในการรักษามารดาของเขาและใช้จัดการศัตรูตลอดการของเขาดิวดอล็อกเก็ตและตอนนี้การเดินทางได้เริ่มขึ้นแล้วออมองซ้ายมองขวานั่นมันอะไรวะน่ะหยุบหยิบหยุบหย,ย,ย,ยิบเดี๋ยวก่อนพวกนายพุ่พมกัญชาตรงนน้นมีอะไรขยับอยู่แนะ่หรือว่าจะเป็นผู้ใช้สแตนจากกลุ่มดิวดอล็อกเก็ตเหรอ แม่ฉันเพิ่งจับโกเกมอนสุดแข็งแกร่งพอมาแรงได้ไดล่ะฉันอยากจะลองใช้มันมากๆเลยแนะ่จริงมาต่อสู้กับกูด้วยโปเกมอนแบทเทิลนดีกว่าพวกมึงสามคนใครเก่งงออกมาอืมออออืมแกเป็นใครกันแน่ไอเด็กเวนเป็นผู้ใช้สแตน <the> เหรอวอดเดอะไอพวกเรามีศัตรูโผล่มาแล้วอ่าจัดการกับมันยังไงดีอะศัะตรูเหรอเจ้าหมอนี่ต้องเป็นคนที่หัวหน้าก,กลุ่มดิวดล็อกเก็ตส่งมานนแน่แน่ให้ตายสิเอ,อเห็นแล้วกูเครียดเลยพวกพี่คุยเรื่องอะไรกันอยู่ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยแต่ไม่เป็นไร ไปเลยเมตาพอดจัดการไอ้สามหัวดอนออี่ซะเมตาพอดระวังให้ดีละโจทะโลเราไม่รู้ว่าสแตนจะหมวนี่ทําอะไรได้บ้างอย่าห่วงอะไรไม่เข้าเรื่องนะตาแกแนั่นมันโปเกมอนอะไรวะน้านี่คือปิกาจูพัตินั่มสแตนของฉันบกโก้เออมันคดหนายกูเลยเมตาพอดใช้ท่าแข็งตัว ได้เลยน,นี่แน่แน่จริงก็เข้ามาไอ้ปิกกจูพัติน้ำแข็งตั้งแต่คอยันไข่ปิกอจูอันนี้ไม่สะเทือนหรอกไอ้ปิกกัจจูพัติน้ำโอ้ oh my god มันลออจาก่าธนเถรพันธ์ของปิกกจูพัติน้ำมาได้ยังไงกันเชี่ยคนน่ากลัวเลยเชิญท่าแข็งตัวอีกครั้งเมตตาพออ ไอ้เจ้านายแข็งโอ้ยน่ริงเข้ามาโอ้ปิกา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 ปิกปิกบปิกบปิกาปิกาปิกบปิกปิกบปิกาปิกปิกาโอ้โนสแตนตัวนั้นทำไมมันอยู่กรงโคกพันแข็งแกร่งเช่นนี้ใช่ใช่แล้วจุดแข็งของเมตาพอดก็คือการแข็งตัวยังไงล่ะสแตนของฉันอะไรเทียมทานในตอนนี้น่ะเมตาพอดของฉันแข็งแกร่งเล่ากับเพชรเลยล่ะแกอยากจะยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้นะไอ้ปิกกัตจูพัดตินน้ำไอ้ตอยสิ มัดที่แข็งแกร่งที่สุดของปิกาจูแพตตินัมยังทําอะไรไม่ได้เลยล่ะบางทีนายอาจจะพูดถูกก็ได้นะจะยอมแพ้แล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่านะถ้าจัดการสแตนไม่ได้แล้วละก็ก็จัดการผู้ใช้สแตนมันซะกระจบเรื่องนี้ให้เดี๋ยวนะโปเกมอนแบทเทิลเขาไม่ให้โจมตีผู้ใช้โปเกมอนปิกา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 ป นายแค่อยากดูนโปเกมอนเหรอใช่ครับผมแค่อยากดูนโปเกมอนแบทเทิลเหมือนในการ์ตูนเฉยยไงคแค่อยากทดสอบโปเกมอนเมตาพอดของผมมากช่างเป็นความตั้งใจที่ยอดเยี่ยมท่านตัดสินใจได้แล้วนายจะต้องมาเป็นพักพวกของฉันและออกเดินทางไปปราบดิวดล็อกเก็ตด้วยกันไปด้วยกันเถอะเจ้าหนูฮะเดี๋ยวสิผมไปกับพวกพี่ไม่ได้หรอกพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนนะ่ะและอีหยางผมเพิ่งแปดขวบเองนะพี่ใจเย็นไม่ต้องห่วงฉันอายุสิบขวบนะแต่หน้าพี่รอไปห้าสิบแล้วนะไปด้วยกันเถอนะหน้าได้สิ ฉันจะร่วมเดินทางไปกับนายโจทาโรยอดเยี่ยมมากเอาละไปด้วยกันเถอะนั่นมันอ้าวมันไม่ง่ายนักหรอกไอ้พวกเงือทั้งหลายเพราะพวกแกต้องเจอกับฉันกันและแล้วก็ได้มีสามตัวละครปิศาปรากฏตัวขึ้นมาการเดินทางตามหาโปเกมอนในตำนานจะเป็นยังไงโปรดติดตามต,ต่อไป